มื้อสันวันดี ไมค์ ภิรมย์พร เผยภาพอบอุ่น ต้อนรับว่าที่ลูกเขยคนแรก หัวอกคนเป็นพ่อแม่ใครก็อยากจะเห็นลูกประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน และการมีคู่ครองที่ดี เช่นเดียวกับศิลปินลูกทุ่งรุ่นใหญ่อย่างไมค์ ภิรมย์พร ในวัย 53 ปี ที่ล่าสุดได้ประกาศข่าวดีเตรียมต้อนรับว่าที่ลูกเขยคนแรกของบ้าน หลังจากที่ก่อนหน้านี้เมื่อช่วงต้นปี ไมค์ ภิรมย์พร เดินทางไปเยี่ยมลูกสาวที่ประเทศแคนาดา และได้ร่วมเป็นสักขีพยานรักของน้องเมย์ลูกสาวคนโต ที่ถูกแฟนหนุ่มเซอร์ไพรส์สวมแหวนขอแต่งงาน โดยพ่อไมค์ก็ได้เผยว่า อีกคลิปที่อยากให้พี่น้องร่วมยินดีกับน้องเมย์ลูกสาวคนโตของผมเองครับทั้งตื่นเต้น ตื้นตัน และพูดอะไรไม่ออก ได้แต่อยากบอกลูกสาวสุดที่รักว่า ลูกเลือกอะไร พ่อก็เลือกสิ่งนั้น พ่อรักลูกมากนะ โดยล่าสุดวันนี้ 14 พฤษภาคม 65 ไมค์ ภิรมย์พร ได้เปิดบ้านจัดงานบายศรีสู่ขวัญ ผูกแขนรับขวัญลูกๆทั้ง 3 กลับไทย พร้อมกับเป็นการต้อนรับว่าที่ลูกเขยโดยนักร้องดังได้เปิดเผยว่า มื้อนี้เป็นมื้อสันวันดี เลยจัดงานบายศรีสู่ขวัญ ลูกสาวทั้ง 3 คน พร้อมกับต้อนรับว่าที่ลูกเขยด้วยเลยครับ ท่ามกลางแฟนๆ เข้ามาร่วมยินดีกันอย่างมากมาย
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ